ครับ ก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เรามาร่วมงานบุญบำเพ็ญกุศลของหลวงพ่อเป่งนะครับ เสร็จแล้วหลังจากนั้นพวกเราก็รีบเก็บของนะครับ <laughs> เพราะว่ามีงานจัดดอกไม้อีกแล้วนะครับ ก็มาร่วมงานด้วยแล้วก็เก็บของด้วยนะครับ ก็กว่าจะเก็บเสร็จก็เกือบบ่าย 3 นะครับ ก็กว่าจะถึงวัดก็เกือบ 4 โมง 5 โมงเย็นนะครับ เพราะว่ามีงานที่วัดต่อ มาดูกันครับว่าเรามีงานอะไร <laughs> ก็งานศพอีกแล้วนะครับ ก็ทำงานไวครับ แต่ละคนมีหน้าที่นะครับ ก็ดีที่พระภิกษุสงฆ์สามเณรวัดพิกุลทองของเราทุกรูปทุกองค์ ก็ให้ความร่วมมือช่วยงานเป็นอย่างดีนะครับ ก็ต้องขอชื่นชมอนุโมทนาสาธุนะครับ ก็ขอแสดงความเสียใจกับท่านเจ้าภาพด้วยนะครับ ที่มีการสูญเสีย เราทางวัดก็ให้ความอนุเคราะห์เป็นอย่างดีนะครับ ก็ต้องขออนุโมทนาสาธุครับ เป็นยังไงบ้างครับ สำหรับดอกไม้งานศพนะครับ เราก็นำมาจัดต่อเลยนะครับ นี่ก็เป็นฝ่ายฉากแล้วก็ไฟนะครับ มาดูกันครับการติดไฟนี่เป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวนี้เขาไม่ติดไฟแวบๆ แล้วนะครับ <laughs> เพราะว่ามันเชยนะครับ เขาจะเล่นไฟเป็นจุดเป็นจุดนะครับ เอ้า สาธุ